พอดีนางเอกประจำช่องก็กลับบ้านไปคลอดลูกนะครับผม ก็มื้อนี้เลยมาประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครนักแสดงเข้าค่าย ป่วนเลยอะซ้อมไว้นะครับ
อยู่กับอ้ายก่อน ตอนนี้ใจยังอ่อนแอ ต้องอกหักตายแท้ๆ หากวันนี้น้องลาไกล ขอพึ่งพัก จากน้องประทังหัวใจ ถึงฮักสิเหลือบ่หลาย ดีกว่าใจไร้เจ้าเคียงข้าง ขอร้องเถาะสาว อย่าฟ้าวถิ่มอ้ายได้บ่ อ้ายยังบ่เข้มแข็งพอ สิก้าวต่อไปลำพัง ใจอ้ายวันนี้ยังบ่พร้อมที่สิขาดนาง ฮักเหลือน้อยบ่เป็นหยัง ขอเพียงนาง อย่าฟ้าวถิ่มอ้าย
ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี รัชนนท์คนขอนแก่นทั่วประเทศคือเก่านะครับผม ครับผมมื้อนี้ก็จบลงไปนะครับคลิปวังหันโอ้บ่แม่น <laughs> โอ้ตื่นเต้นพี่น้องครับสำหรับเพลงวังหันนะครับจบลงไปก็ชื่อเพลงว่าสิ่งสุดท้ายที่อ้ายขอนะครับผมก็เป็นเพลงของศิลปิน เอ็กซ์ อาร์สยามนะครับพี่น้องออฟรัชนนท์ก็เอามา cover แบบสดๆนะครับแบบบ่มีดนตรีห่าเที่ยบางเที่ยคลิปหน้านะครับก็ได้ไปเฮ็ดดนตรีใส่เฮ็ดเป็นเพลงนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาทักทายแล้วก็มามาประกาศประชาสัมพันธ์เล็กน้อยเบื้องต้นนะครับผมคือจั่งซี้นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้รัชนนท์คนขอนแก่นนะครับได้เปิดช่อง YouTube นะครับเนาะตอนนี้ต้องเฮ็ดทุกอย่างเองหมดเลยนะครับบ่ว่าสิเป็นการถ่ายทำการแสดงการตัดต่อการตัดต่อจนว่าการเอามาลงลงให้พี่น้องรับชมนะครับผมก็พอดีนางเอกประจำช่องก็กลับบ้านไปคลอดลูกนะครับผมก็มื้อนี้เลยมาประชาสัมพันธ์ประกาศรับสมัครนักแสดงเข้าค่ายป่วนเลยอะซ้อมไว้นะครับพี่น้องซ้อมไว้ห่าเที่ยห่าเที่ยมื้อข้างหน้าเนาะมันบ่แน่นอนเนาะครับอนาคตมื้อข้างหน้าบ่รู้เดะว่าสิเป็นจั่งใดนะครับเปิดรับสมัครนางเอกนะครับหนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็ตากล้องหนึ่งตำแหน่งนะครับผม เดี๋ยวส่วนพระเอกเดี๋ยวผมเป็นพระเอกเองนะครับพี่น้อง ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นะครับพิกัดตอนนี้อยู่เกาหลีใต้ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมมาทักทายพี่น้องคือเก่านะครับผมฝากเป็นกำลังใจคือเก่านะครับเนาะ จังไดก็ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แลกเปลี่ยนความรู้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ ครับผมสุดท้ายนี่ก็อยากฝากอีกนิดนึงก็คือข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ คนเฮานะครับเนาะก็ ลืมหยังก็ลืมได้แต่ว่าเราอย่าลืมคนที่มีพระคุณกับเรายกตัวอย่างเช่น พระคุณพ่อแม่นะครับคนที่เลี้ยงดู ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ยามเราท้อเรา หาทางออกบ่เจอเราก็ให้เราระลึกถึง เพิ่นระลึกถึงคุณบิดามารดานะครับ ก็แล้วก็โทรไปหาเพิ่นนะครับเป็นจั่งใดนะครับ โทรไปปรึกษาเพิ่นนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้ครับอยากฝากให้วัยรุ่น สมัยใหม่ให้ กำลังสร้างตัวนะครับให้เป็นแง่คิด หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ครับก็ขอให้พี่น้องทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ให้สุขสมหวังดังใจหวังนะครับหาเงินหาคำ ให้ได้หลายๆหมานๆนะครับเนาะเอามาปั่นกันใช้นะครับผม ให้มีแต่ความ สุขหลั่งไหลเข้ามาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี นั่นแล้วอืมอืมสาธุเด้อซุมเจ้าสาธุเด้อสาธุต่อไป ครับสำหรับมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะมาเว้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยสิได้ไปหากินข้าวแลงแล้วครับผมค่ำแล้วไปหากินข้าวแลงครับพี่น้องมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม ไปแล้วครับผมสาธุ